And I don't wanna be lonely when winter is freezing and trees start to bolt. And I don't wanna be sitting alone in a room that's just filled with my soul. And so I came to this place, I'm looking for a familiar face, and that's
คลิปนี้นะครับพามาชมแปลงที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงที่เหมาะสำหรับการปลูกสร้างบ้านพักอาศัยนะครับแล้วก็ในเรื่องของวิวทิวทัศน์นะครับด้านหลังแปลงของเรานะครับจะติดกับสระน้ำนะครับซึ่งสระน้ำลูกนี้นะครับทางด้านโครงการเนี่ยเขาขุดเอาไว้ให้นะครับเพื่อที่จะไปใช้เป็นพื้นที่สาธารณะเอาไว้สำหรับการพักผ่อนนะครับหรือว่ามองวิวสวยๆเพื่อความสดชื่น พื้นที่บ่อลูกนี้นะครับมีเนื้อที่อยู่ประมาณราวๆ2ไร่ครับแล้วก็เขาเลี้ยงปลาไว้นะครับปล่อยปลาสวายนะครับ ปล่อยปลายี่สกว่าเขาอยากจะเน้นว่ามันเป็นปลาประจำจังหวัดก็เลยตั้งใจที่จะปล่อยไปกลับคืนสู่ธรรมชาติแล้วเราก็ได้แปลงที่ดินที่อยู่ริมน้ำตรงด้านบริเวณจุดนี้ด้วยอันนี้คือบ่อน้ำของเราบ่อน้ำลูกนี้นะครับจะอยู่ทางด้านฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือของแปลงที่ดินของเรานะครับแล้วก็ในเขตโซนเนี่ยก็จะมีแปลงที่เขาแบ่งขายหลายๆแปลงเลยนะครับเป็นโครงการที่ใหญ่มากนะครับแล้วในพื้นที่เขตนี้นะครับก็จะมีร้านอาหารด้วยเป็นร้านอร่อยราชบุรีซึ่งเขาเป็นเจ้าของโครงการนี้นะครับผมชื่อว่าโครงการบ้านริมเขื่อนนะครับซึ่งโครงการบ้านริมเขื่อนนะครับวันนี้ครับเฟส2มีหลุดจองอยู่1แปลงนะครับเป็นแปลงที่6เราจะพาเข้ามาชมรายละเอียดกันต้องบอกว่าตรงบริเวณแนวริมสระน้ำเนี่ยเขาทำดีมากๆเพราะว่าตรงช่วงบริเวณที่เป็นด้านหลังท้ายแปลงของเราเนี่ยเขาก็จะมีการที่ทำตัวกั้นผนังน้ำเอาไว้นะครับโดยที่เอาหินมาเรียงแล้วก็มีการที่เทปูนลงไปด้วยนะครับทำให้ตรงด้านนี้นะครับเราสามารถที่จะมาใช้ประโยชน์ใช้สอยพื้นที่บริเวณด้านหลังได้นะครับแล้วเขาก็จะทำสเต็ปบันไดนะครับเอาไว้สำหรับเดินขึ้นมายังแปลงที่ดินของเราต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่ดินที่สูงนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยไม่ท่วมด้วยนะครับเนื้อที่ของแปลงนี้นะครับ200ตารางวาเหมาะสำหรับการที่จะปลูกบ้านพักอาศัยนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะทำเป็นลักษณะของบ้านพักตากอากาศก็สามารถที่จะทำได้นะครับในแปลงนี้นะครับพื้นที่เนี่ยเขาได้ปรับถมเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราสามารถที่จะมาปลูกสร้างบ้านเลยก็ได้ข้างล่างเนี่ยต้องบอกว่าดินเนี่ยแน่นมากๆนะครับเราสามารถที่จะมาปลูกสร้างบ้านได้เลยนะครับพื้นที่เดี๋ยวเขาจะมีตัดหญ้าให้เพิ่มเติมนะครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับในแปลงนี้นะครับสิ่งที่เขาจะมีให้เนี่ยในเรื่องของสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นน้ำประปา หรือว่าเป็นไฟฟ้านะครับมีให้แล้วก็มีล้อมรั้วเป็นแนวขอบเขตเอาไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ตัวแนวขอบเขตเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นรั้วคาวบอยที่มีความสูงอยู่ 2 ชั้นนะครับสร้างเป็นแนวขอบเขตบริเวณล้อมรอบแปลงที่ดินของเรา โดยที่เขาจะเปิดทางด้านท้ายของแปลงไว้เพื่อที่จะไปตรงสระน้ำได้นะครับ ในแปลงนี้เลยเนี่ยระดับความสูงจากน้ำทะเลเนี่ยจะอยู่ราวประมาณ 68 เมตรนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องของน้ำท่วม แปลงนี้นะครับ จุดที่สวยของเขาเนี่ยด้วยความที่ว่าของเขานะครับจะมีสาธารณะเนี่ยถึง 3 ด้านนะครับ โดยด้านท้ายที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ ทางด้านฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะเป็นบ่อน้ำสระน้ำสาธารณะใช่ไหมครับ แล้วก็ด้านหน้าของแปลงที่ดินของเรา ด้านหน้าแปลงที่ดินของเราเนี่ยครับจะเป็นทางด้านฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ก็จะติดกับถนนสาธารณะ ซึ่งถนนสาธารณะทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะทำการเทลาดยางเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ โดยที่มีหน้ากว้างนะครับอยู่ที่ 27 เมตรนะครับ ตรงด้านนี้จะเป็นถนนลาดยางที่เขาเตรียมตัวจะเทให้นะครับ แล้วก็สำหรับด้านข้างนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะมีความลึกนะครับที่ติดกับถนนสาธารณะทางดินนะครับ มีความลึกอยู่ที่ 38 เมตร แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ติดกับบ่อน้ำสาธารณะเลยนะครับ ซึ่งเป็นทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อันเนี้ยจะมีความกว้างอยู่ที่ 17 เมตร แล้วก็สลับด้านข้างนะครับ ขวามือที่ติดกับเพื่อนบ้าน อันนี้จะมีความลึกอยู่ที่ 35 เมตร แปลงนี้เนื้อที่ 200 ตารางวานะครับ เต็มๆเลย เหมาะสำหรับการปลูกสร้างบ้าน เจ้าของบอกขายในราคาเพียงตารางวาละ 6,900 บาทถ้วน ราคานี้พร้อมทั้งค่าโอนค่าใช้จ่ายให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ แล้วในแปลงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับทางด้านร้านอร่อยราชบุรีเนี่ยเขาเริ่มมาปลูกสร้างร้านอาหารอยู่บริเวณตรงจุดนี้แล้ว ตรงบริเวณด้านหน้าโครงการเลย เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของการหาของกินของใช้นะครับผมก็ติดต่อได้กับทางด้านหน้าของร้านค้าได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณด้านหน้าของร้านค้าเนี่ยเขามีกล้องวงจรปิดนะครับ ติดถึง 12 ตัว ถ้าเกิดว่าใครไปใครมาเนี่ยเขาจะเห็นหมดเลยนะครับในโครงการนี้นะครับเนี่ยแปลงเนี่ยต้องถือว่าเป็นแปลงสวยๆนะครับ เราก็จะเห็นเลยว่า จากจุดบริเวณถนนด้านหน้าแล้ว ยังมีจุดบริเวณด้านข้างที่เชื่อมต่อเป็นถนนวนล้อมรอบของโครงการนะครับเสาไฟฟ้าเนี่ยอยู่ด้านหน้าข้างแปลงของเราแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ถือดีมากๆเลย แล้วก็ในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมรอบข้างนะครับ นอกจากว่าเราจะมีร้านอาหารที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของโครงการแล้วนะครับ โครงการบ้านริมเขื่อนเนี่ย จุดทำเลที่ตั้งนะครับ จะอยู่บริเวณแนวสันเขื่อนของอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับ ซึ่งเราเดินข้ามถนนนะครับของเส้นถนนทางหลวงไปเนี่ยเราก็จะเจอกับแนวริมสันเขื่อนแล้ว ซึ่งบริเวณแนวริมสันเขื่อนเนี่ยสามารถที่จะใช้ทำกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งออกกำลังกายการเดินเล่นในช่วงเย็นช่วงเช้า หรือว่าจะไปนั่งเล่นก็ได้นะครับ จากถนน 3208 เนี่ยเพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็สำหรับปั๊มน้ำมันปตท.สำหรับเซเว่นอีเลฟเว่นจะอยู่ใกล้เรานะครับประมาณ 6 กิโลครึ่ง ถ้าเกิดเราเข้ามาจากถนนเพชรเกษมนะครับ อันเนี้ยก็จะอยู่ราวประมาณ 22 กิโลเมตร การเดินทางจากกรุงเทพนะครับที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับ ก็จะอยู่ที่ 118 กิโลเมตรนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะติดต่อได้ที่เบอร์เจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ที่ขึ้นโชว์อยู่ใต้ล่างนี้นะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโดยตรงกับทางทำเลดีก็ได้นะครับ ท้ายที่สุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อมีเพื่อนพี่น้องคนไหนที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้ หรือว่าใครที่เคยเข้ามาในโครงการนี้ แล้วตอนนั้น ซื้อไม่ทันตอนนี้มีหลุดจองมานะครับผมแปลงนี้สวยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยรีบๆติดต่อกันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ผมณัชนนท์และทีมงานบ้านและที่ดินทำเลดีจากลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย